จะมาการในยุคกบะทันทีเอาเดี๊ยนเดี๊ยนดิงยืมเนี่ยโอ้โหทันหมดเลยทันหมดเลยเกตส่งนู้นล่ะเกตส่งเกตส่งทึมเกตเซือยยี่เป้งเกตส่งทึมไม่ได้เขากล้องไม่ได้เข้าโซนยูทูบหรือว่าโซน สายเอฟิกยื้อเลื้อไลบาระเอ่อะนี้ท่าเสียงขอนนั้นกังฟันไปอย่างแี่เสียงหู่จานี่คือการที่อินเกยมูเพย์ฮึเฮตันิวันทอนมือกะทายมาเห็นตัวแม่มือเกาเฟซบุ๊กตัวขึ้นมาตัวกคเนาะแตงกุณสีเป็นเออสบายดีนะเออถ้าหล ถ้าเมื <descon altro> <ori> ่อเท่านั้นนะขยับเข่าไทยสลิปทันใส่นเข่าเนาะโอ้ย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 ลาชิบีจุเราไะท่านผู้ชมวันนี้ก็คือไม้ที่มีอายุยาวนานนับสองพันปีกว่านะท่านผู้ชมคือมันนี่เฮาก็ได้มาตัดเปันชิมเพราะว่ากวกใบต้นนี้มันมีอาถรรพ์นะท่านผู้ชมเบิ้งเบิ้ง ลงแล้สิลลงลงวยเนาะเฮ้ยเซกันเจกันตัดคลิปละทายนี่คือการอยู่ต้นไม้ระลมจะออกก่อนปั้มกัปั้มเติมปั้มเติมจุ่มป้าแม่มันจีอันนาคตจะเอานี่ก้อยไปเตะแล้วมันก็จะลงเลยพลังขึ้นเตาใส่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยยู้ยูยูเฮ้ยไลฟ์พอก่อนไลฟ์ไลฟ์พอก่อนพอพอเอ้ยก้อย

เยวกูจะเป็นมือกองนะสบายดีเนาะท่านวิ่ลวนบเสมันตันนะกำลังปันเข้าไปยังแหงนะกล่องกลืนกลืนกระจายนะท่านวิริวันท่านวิไลวันสยังแหงเดี๋ยวนี้ต้นก็อเปิดเลยนะสูบไปบ้างกุคนมันแด่คนมันใหญ่ๆบานเลยนะตัดสีเลยขอเน้